คุณเคยสงสัยไหมว่า เสียงคำรามโหยหวนจากป่าลึกนั้น แท้จริงแล้วคือเสียงคร่ำครวญของใคร เสียงที่ก้องกังวานจากอดีตที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและอาฆาตแค้น เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อทีมสำรวจป่าพบซากช้างหลายตัวนอนตายไร้งา กลิ่นเลือดคาวคลุ้งทั่วบริเวณ ความเงียบงันปกคลุม บีบคั้นหัวใจ พรานบุญ เฮ้ย ซากช้างทั้งนั้น งาหายหมด ใครกล้าทำถึงขนาดนี้ ลูกทีม กลิ่นเลือดคาวคลุ้งเลยหัวหน้า ไม่ใช่ตัวสองตัวนะ พรานบุญ นี่มันฆ่าล้างโคตร ความเงียบแบบนี้ไม่ดีเลย คืนนั้น ท่ามกลางความมืดรอบแคมป์ เสียงโซ่ลากพื้นดังแครกแครกซ้ำๆ ราวกับบางสิ่งลากร่างหนักอึ้งผ่านพุ่มไม้ ลูกทีม หัวหน้าได้ยินอะไรไหม เสียงโซ่ลากแครกแครกพรานบุญ ได้ยิน ไม่ใช่สัตว์ป่าแน่ นี่มันเสียงช้าง แต่ไม่ใช่ช้างเป็น ความหวาดกลัวคืบคลานเข้าปกคลุม กองไฟดับวูบ ความมืดเข้าปกคลุม แสงจันทร์สลัวสลัว ลูกทีม ไฟดับ มืดสนิท เสียงกระซิบเย็นเยือกดังขึ้น พวกมันฆ่าควาญช้าง ฆ่าเพื่อนข้า เพื่องา ภาพหลอนชายชราควาญช้างปรากฏแวบหนึ่ง ดวงตาแดงก่ำเต็มความอาฆาต เงาร่างชายชราผ้าขาวม้าเก่าปรากฏอีกครั้ง เขายืนนิ่งข้างซากช้าง ชี้ทิศทางที่ซ่อนความจริง การฆ่าเพื่อความโลภ วิญญาณควาญช้าง เลือดจะต้องชดใช้ ความตายไม่ใช่จุดจบ หากความจริงไม่ถูกเปิดเผย วิญญาณอาฆาตยังวนเวียนเฝ้ารอวันทวงคืน